สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของเลขลุงจานเด้อนะครับ กับเลขวิ่งเพิ่นนะครับ เลขวิ่งงวดก่อนเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้ก็ให้มาแล้ว ก็ลองไปติดตามกันว่าลุงจานให้เลขตัวใด เพิ่นมักตัวใด ไปติดตามกันเลยครับ ครับลุงจานครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันตอนค่ำๆ เนาะ
แม่น ยาก
มันจะเลิกงานนะครับ
เออ
ลุงจานแล้วก็เลิกงานมากับเมื่อยก็มาแบ่งปันนะญาติพี่น้องเอฟซี
แม่น
ผู้เพิ่นถามเพิ่นคล่องก็มีเนาะ เมื่อก่อนเลขเป็นเฮาได้ลงเลขวิ่งเขาอยู่เด้
บนนี่วิ่ง 5 กับ 6 แต่เฮาจับบ่ถืกนั่นล่ะ
ครับ ล่าง
ล่างนี่วิ่ง 1 กับ 7 แต่เฮาตัด 1 ออกบัด
สุดท้าย คนสุดท้ายเด้
เฮามั่นใจ 7 บัด แต่ 1 มันมา
ครับ ลุงก็ใช่ โค้งสุดท้ายแล้วเป็นชุดเต็ม ชุดคัดได้ตัวเล่นวะ
แม่นแม่น
ว่าไงว่างวดนี้แล้วเที่ยวเลย
แม่น คือบ่ให้ถามอีก
บ่ต้องถามอีกเนาะ
ฝังเลย
ก็สิว่าไงเฮ็ดเต็มไปแล้วก็สิวงให้
แม่นแม่น
ว่าคัดมาแล้ว เพราะว่ามัน 10 กว่ามื้อ มีเวลาให้เต็มที่แล้ว
แม่น
นะครับ
คือว่ามันหลายตัวอยู่
ครับ
เอายังไงบนมันก็มีสองหลัก แต่ว่าถ้าฟังหลายอาจารย์ เขาว่ามีแต่สิลงล่าง แต่เฮามันมาสูตรบนบัดนี้
ครับ
เขียนเลย
ครับผม
5 กับ 6
วิ่งบ่ วิ่งบนบ่
วิ่ง 5 กับ 6 บน
วิ่งบนเนาะ 5
กับ 6
6 บน
ใส่เต็มเต็ม 50 บัดนี้ ได้ช็อตก่อน
50 ชุดบนเนาะ
เออ 50 51 52 53 นี่คือชุดเต็ม แล้วก็ 60
บน
61 62 63 วงไว้คือ 61 63 51 53 นี่ล่ะ บัดนี้ล่างบัดนี้
ล่างมา อย่าเฮ็ดเจ็ดนะ
ล่างบ่มีตัววิ่ง
ครับ
เลขคู่
ตัวใด
11
ล่างหนึ่งเลย
แล้วก็ 33
33
55
55
77 99 ตัวกันมานี่ 21 ตัวกัน วงไว้ให้ ถ้าพ่อใหญ่ลีว่า 7 เรามา วงไว้ 77 แล้วก็ 11 เท่านั้นเนาะ
ทีนี้มาเก็ตแล้วเด้
แม่น
คุยกันแล้ว
เว้ากันแล้วกับพ่อใหญ่ลีน่ะ
นี่ว่ามาเก็ตไว้เด้
แล้วว่าได้ 7 ตัวเดียว หาแนวใส่ เว้ากันน่ะ
ก็ไงก็สิมีชุดเต็มบนเนาะ แล้วก็ชุดเต็มล่าง
แม่น
วงให้พร้อมมาให้ถามอีก
แม่น
นะครับ โค้งสุดท้ายนะ สต็อปไปเลย
แม่น
เพราะว่ามันหลายแล้ว มา
แม่น
ลุงก็คำนวณมาเต็มที่แล้ว
โอ้ย 10 กว่ามื้อนี่
เออ
เอาง่ายๆว่า เอาแต่เลขออกแล้วไป
เด้ คัดตัวเลขออกเลยเหรอ
เออ
ก็เป็นชุดวิ่งเนาะ วิ่งบน 5 กับ 6 เด้อนะครับ เพิ่นให้มา เพิ่นให้มา 50 51 52 53 ส่วนละ 6 61 60 61 62 63 นะครับ
จะเตรียมชุดนั่นล่ะ
เต็มชุดมันเนาะ วันนี้ชุดล่างเนี่ยบ่ให้มีอีกเลย ให้มา 11 33 55 77 99 เลขกัน 21 โอ้ แสดงว่าชุดล่างเน้นเบิ้ลนะนาย
เบิ้ลอย่างเดียว
เออ
แต่ว่าสูตรมันมาเลขคีก
เจ้
ก็เลยจัดเลขคีกให้
เอามาแปลกมาแปลกพี่น้องนะครับ มื้อนี้ลุงจานเนาะ เอาลองเบิ่งเด้อนะครับ มื้อนี้เอาชุดเต็มเพิ่นแล้วเด้อนะครับเนี่ย แล้วคัดให้พร้อมไว้ถามอีกว่าซั่นว่า
เออ
เอาวิ่งนะครับ บน 5 กับ 6 เด้อนะครับ บน จับให้ 50 51 52 53 60 61 62 63 เลขล่างให้มา 11 33 55 77 99 กัน 21 นะครับ วงให้ 11 กับ 77 เลขล่าง
แม่น
ชุดบนนี่วงให้ 51 61 53 นะครับ 63 เด้อ ตามนี้นะครับ
คือบน 5 กับ 6 ล่ะ จับใส่เอา ถ้าบ่เหลือจากนั้นนะ
ครับผม
แต่ว่าสูตรมาได้ส่ำนี้ แต่เลขล่างนี่เบิ้ลอย่างเดียว
เออ
เลขคู่บอกเลยว่า
ครับ
แต่ว่าสูตรมันมาเลขคีก ก็เลยจัดเลขคีกให้
ครับผม
แต่คันสิมาคู่ก็ได้ 22 44 88 จังซี่ก็ได้
ครับผม เป็นเลขคี่ด้วยนะ
แต่ว่าสูตรมาเลขคีกก็เลยจัดแต่เลขคีกให้ เลขคู่บ่มาเข้าเลย
บ่รวมกันเลยเด้
แม่น ถ้าบ่ออกคู่ก็ 21 ตัวเดียวจบ บอกเลยว่า
วันนี้เนาะ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเลขลุง
แต่ว่าที่ว่า 77 น่ะ พ่อใหญ่ลีได้ 7 มา เว้ากันน่ะ
เออ
แต่ความหมายถ้าในใจน่ะ มัก 11 กับ 99
โอ้ๆ
เว้าตรง
เอ้า คือว่าวง 99
บ่ คือเว้ากันกับพ่อใหญ่ลีแล้วว่าพ่อใหญ่ลีจังได๋หาแนวใส่ 7
เอาบ่ คนละตัวเด้อ
ก็เลยว่า ก็มีแต่ 77 ก็เลยว่าจั่งซี้ เอาไงรูดเลขคู่ล่างนี่ เลขเบิ้ลล่างนี่ จังได๋ก็ได้เงิน
ครับ
บอกเลยว่า
โอ้ มักเบิ้ลล่างเอาดิ
แม่น แล้วก็ซื้อบ่ยากซ้ำ
เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง วันนี้มันสิแม่นคือเพิ่นว่าบ่ เบิ้ลล่างเพิ่นว่านะครับ
เบิ้ลล่างเอา
วันนี้ให้มาเบิ้ล แต่เบิ้ลได้ก็ลาวๆ นี่ละ
แต่ว่าศูนย์มาคีก
เออ
ก็เลยเอาเลขคีกให้ แต่เอายังไงวะ
อาจสิคู่ก็ได้
แม่น
แต่ว่าว่าไง ในสูตรมันเนี่ยมันแค่คีก ก็เลยเป็นเลขจับแต่คีกให้เลย
แม่น เพราะเฮาเฮ็ด
3 5 5 7 7 9 9
แม่น
เออ พี่น้องว่า เอ้ย เลขเบิ้ลนะว่างวดนี้มา อยากลองคู่เด้อ ตัวใดมีแต่ก็จับใส่เอา
แม่น แม่น แต่ถ้าตกตัวคือ 11 ล่ะ บอกเลยว่า ถ้าคือ 44 น่ะ
เออ มันก็โมได้เป็น 11 เอาละครับ งวดนี้เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นเด้อ เลขเบิ้ลเนาะ เออ หน่อยคนได้สิว่าเบิ้ลมาเนี่ย
เอายังไงว่าเลขล่างบ่มีเบิ้ลเนี่ย ก็ถือว่าผิด
ผิดแล้วเหรอติ
แต่ว่าคันบ่มีเบิ้ลมา ถ้าว่ามัน 21 ก็ผิด
ครับ
ถ้าบ่มีเบิ้ลคือเลขล่างออกได้แค่ 21
เอาลองเบิ่งเด้อนะครับ เลข
เออ นี่
ลุงจันทร์ก็
กล้ารับประกันเลยล่ะ ว่าเฮ็ดสูตรมา ย้อนมาเป็นแปดสูตรเก้าสูตรนี่ 10 กว่ามื้อนี่
ครับ
แต่เลขบนบ่ได้การันตี แต่อย่างน้อยต้องมี 5 กับ 6 ล่ะ
เออ คิดว่ามีเนาะ
แต่เลขล่างนี่มั่นใจ 100 เปอร์ เอาว่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้ไป ต้องซื้อเลขคู่ เลขเบิ้ล
เอาเลขเบิ้ลเนาะวันนี้เนาะ
แม่น
เอาเบิ่งมันแม่นของลุงจานมาบ่ นะครับ เอาลองเบิ่ง
วันนี้ล่ะท้าพิสูจน์เลยล่ะ
เอาพิสูจน์เนาะ
เลขล่างนี่
เอาพิสูจน์
เพราะว่าเฮ็ดมา
น้อยคนได้กล้ารับประกันเลข
เออ
เลขอันเจ้าเบิ้ลเดียวจังซี่เนาะ
แต่ว่ามันสิคี่เขาคู่ฮะ
ธรรมดาเขาก็จับแต่เลขคู่เนาะ
เออ
วันนี้เพิ่นจับเบิ้ลให้เลยนะครับ เรื่องแปลกอยู่ แสดงเพิ่นมั่นใจว่าเบิ้ลมาแท้
เราก็ซื้อตารางซ้ำบัดนี้
ครับผม เอาลองเบิ่งเด้อนะครับ
อย่างน้อยผู้บอกไอ้ซื้อแต่ 00 ฮอด 99 พุ้นละ
เด้
แต่ว่าสิหนักเลขคีก
เอาหนักเลขคีกเนาะ
แม่นความหมายอ่ะ
เอาเบิ่งนำลุงจันทร์เด้อ แม่นบ่วันนี้ ให้แม่นก็ถือว่าเฮาลงทุนหน่อยเด้ เพราะมันเป็นเลขเบิ้ลเนาะ
แม่น เราก็ซื้อตารางซ้ำแหม
ให้ตารางพร้อม เอา เออ ลองเบิ่งพี่น้อง
บ่ได้ขึ้นบนไหม
มีในใจเป็นเลขเบิ้ล ก็ลองพิจารณาเด้อนะครับ ลุงจันทร์ว่าเลขคี่นะ นะครับ เลขคี่นะครับ เลข
แต่ว่าศูนย์มาเลขคี่
ครับผม
ก็เลยเน้นให้
ตัวเพิ่นมัก
11 เลขคี่
กับ 77 เนาะ กินว่าเป็น 1199 ล่ะ พอดีว่าฝากเจ็ดว่าซั่นนะครับ เอาเลยลองมาใส่คู่กันมาให้นะครับ ให้โชคให้หมานแนวของทางลุงจานเด้อครับทุกคนเนี่ย ให้เฮงมาปังร่ำรวย ขอบคุณคุณอาหลายเด้อนะครับแบ่งปันกันครับ สวัสดีครับ